สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับ นี่ก็มาอยู่ ทุ่งนาครับ มาดูข้าวครับ บุรีรัมย์นะครับอันนี้ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ของผมนะครับนี่ นี่เจ้าหนึ่งของผมฝั่งนี้ฮะ กำลังหว่านปุ๋ยฮะ นี่ฮะดู น้ำนะฮะเยอะมาก เกือบ ข้ามถนนเลยฮะนี่นิดเดียว เนี่ย น้ำนี่ ได้มาครั้งเดียวเลยครับโนอึนนะครับ ครั้งเดียวเลยครับโนอึนนะครับให้มาเต็มที่เลย เต็มเลยครับ ดูครับเต็มเลยเนี่ย ฝั่งนี้ก็ กำลังเปิดหลายๆอยู่นะครับ สวยมากเลยครับข้าวข้าวแถวนี้ฮะ จุดนี้นะ สวยจริงฮะตรงนี้ ข้าวงามมาก ข้าวนาปีนะครับปีหกสามนะนี่ นี่น้ำลดแล้วครับดูจาก ร่องรอยการลดของน้ำดูครับ เปิดหว่านปุ๋ยแล้วฮะ น้ำเยอะเกิน เขียวครับตรงนี้สวยครับข้าวสวยจริงครับตรงนี้โซนนี้ โซนนี้ ข้าว เยอะข้าวสวยครับเยอะด้วยนะครับเขตนี้ โล่งนะครับ นี่น้ำไหลมาจากไหน จากตรงนี้นะครับ มาจากข้างบนนู่นนะ น้ำส่วนนี้จะไหลมาจาก โคกเหล็กเมืองโพ เมืองโพโคกเหล็กแล้วก็ ฝั่งบุรีรัมย์นะ มันก็จะมาตามห้วยครับห้วยลำห้วยตรงนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไหลมาอีกห้วยหนึ่ง ทางแยกหนึ่ง เขตนี้น้ำจะเยอะ เขตนี้น้ำจะเยอะครับแต่ว่า ตอนแล้งก็แล้งเหมือนกันนะครับแล้งมาก แล้งไม่มีน้ำเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามีน้ำครับคือไม่มีน้ำเลยครับ โนอึนมาทีเดียวครับเนี่ย เป็นแบบนี้เลยครับ ไหลทิ้งกันเลยทีเดียว เสียดายน้ำนะครับพูดจริงๆแต่ว่าต้องเปิดนะฮะ มันเยอะเกินนะ ตอนแรงนี่ก็แรงมากครับแรงเกินครับ ตอนมานี่ก็โอ้โห แต่ก็ว่าถือว่าดีครับเพราะว่า ปีก่อนๆนี่น้ำ เนี่ยเต็มเนี่ยครับ น้ำมันเยอะเยอะจริงเยอะ เยอะมาก แต่สองปีแล้วครับที่ผมเห็นประมาณนี้น้ำมัน พอดีครับถือว่าพอดีครับไม่เยอะเกิน อ่า ถือว่า ไม่ค่อยเยอะนะกำลังพอดี แต่ว่าโนอึลให้มาเยอะครับเยอะจริงๆครับครั้งเดียวครับ ได้น้ำขนาดนี้ครับ ถ้ามาปีละสองลูกนี่ จะขนาดไหน ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มาชมข้าวครับหว่านปุ๋ย ครับโอเคครับเดี๋ยว ดูนะฮะ ตอนเกี่ยวจะเป็นยังไงของผมไม่ค่อยสวยเลย ผมแล้งนะฮะ ตอนแล้งก็แล้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้าวมัน ดินมันชื้นอยู่ข้าวก็เลย ยังพออยู่ได้ครับ โซนนี้ข้าวยังดินพอชื้นๆอยู่นะครับ ตอนมันแล้งนะ ข้าวเขตตรงนี้ฮะจะข้าวจะสวยมากทุกปีนะสวยมากทุกปี มีปีหนึ่งที่ท่วมครับแล้งแล้วท่วมเลยครับ ตอนนั้นก็คือ ข้าวไม่สวย แล้งมาแล้วก็มาน้ำมาช้ากว่านี้ครับ น้ำมาช้ากว่านี้แล้วทีนี้มันตาย ได้ข้าวนะครับแต่ว่าได้น้อยครับมันตายแล้วมันบางครับ ข้าวยืนต้นตายเยอะกว่าที่รอดนะ ปีนั้นรถเกี่ยวเกี่ยวสบายมากครับ เพราะต้นข้าวมันไม่มีครับ ปีนี้ก็ถือว่าดีกว่าปีปีน่าจะสองสามปีที่แล้วครับ แต่น้ำชอบมาช้าครับช่วงนี้ มาช้าจริงๆอ่ะ ก็ไอตอนที่บอกสามปีแล้วมันแล้งก็คือ น้ำมาเต็มนะครับ น้ำมาเต็มหว่านข้าวไม่ได้นะ แล้วก็แล้งครับแล้วอยู่ดีฝนก็มาอีก ครับคือตอนตอนน้ำมามาท่วมนะครับทำนาไม่ได้เลย ท่วมน้ำไหลตลอดครับเป็นเดือนเดือน พากันเปิดเปิดหมดแห้งปุ๊บ แล้งครับ แล้งไปเลยแล้วก็มาท้ายนะฮะ มันก็เลยข้าวไม่สวย แต่ปีนี้ยังดีครับ มันชื้นๆมา ปล่อยๆมาแต่ก็มันหนักตรงโนอื่นเลย ข้าวก็เลยดูสวยงามครับ ข้าวก็เลยสวยครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้สวยมากครับ น้ำ เยอะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาหว่านปุ๋ยครับ แล้วก็ ดูวิวบรรยากาศทุ่งนาเขียวชอุ่มนะฮะ ในเขตนี้นะฮะ เขตบ้านสีภูมิครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ